สวัสดีค่ะ KNCraZy นะคะ อยู่กับใครวะ
ก็มันไซเฮเวนฮิลสตูดิโอครับสวัสดีครับ
คุณเป็นใครอ่ะ คุณเป็นใครอ่ะ เออ คุณมาจากไหนอ่ะ
เอ่อ
ไปเถอะ
อืมเป็นคนที่ดูแลใจพี่ขวัญอยู่ครับเอ้ย
อ้า เก่า
ไปเถอะ
ถึงกับคอแหบกันเลยทีเดียว
ขอแฮ
มากันเลยดิ
เฮ้ยพี่ขวัญนะ
อะไร
พี่ขวัญลงน้ำครับพี่ขวัญเลยอุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรวะอุ้ยอุ้ย
ไอ้เหี้ย ตกใจหมด
โอ้ย
ไอ้บ้าเสียงอะไรเนี่ย
อุ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ยอะไรวะ
ช่วยบอกกูด้วยว่ามันคือตัวอะไร
ไม่ไม่ผมไม่ได้เป็นเสียงอะผมเห็นเป็นตัวตนเลย
เหรอ พี่เห็น
โอ้ย
เฮ้ย อย่าบอกนะพี่บั๊กอะ พี่ไม่เห็นอะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ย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 
อุ้ยอะไรวะ อะไรวะ
ทำไมเข้ามาด้วยความความไวแรงสูงอย่างเงี้ย
โอ้ย จะกอภาพทำโอ้ย
ไม่กล้าไปละ กลัวแล้ว
โอ้ยโอ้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 อะไรอะ โอ้ยโอ้ย สวัสดีโอ้ยแสงว้าสว่าง
โอ้ มันจ้าซะเหลือเกินอะนะ
หายแล้ว
ตายแล้วเหรอ
หายไปแล้ว
เราต้องไปฝั่งนู้นใช่ไหม
เฮ้ย โอ้ตกใจหันหลังไปเจออะไรแดงๆนึกว่ากระสือ
เฮ้ย กระสือ
ไม่มีอะไรมาใช่ไหม
ไม่ น่าจะมีแล้ววะ นั่นไง
เฮ้ย
นั่นไงเฮ้ย
โอ้
โห
ตกใจเหมือน
อะไรอ่ะ ตายเลยเหรอ
โอ้ โอ้ย
เงิบแป๊บ
ตายเลย
อะไรของมันวะ งงเวะ
ดุ้งเลยเมื่อกี้
มันคือหน้าอาเบะใช่ไหม
ใช่ เฮ้ยมันไม่มีที่หลบอ่ะเมื่อกี้
ใช่ มันไม่มีที่หลบหรือว่าเราจะแบบว่า
ใช่ไหม
หลบยังไงอะ มันก็หลบไม่ได้ดิวะ
อ่ะเฮ้ย มา สองหนึ่ง
หนึ่ง
ศูนย์
สตาร์ท
แดนเออ
ตะแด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 
เปิด F R
กับผมคือ
เปลี่ยนตัว
น่ารักปะ
เป็นตัวสีใส่เสื้อสีขาวเหมือนโจรเลย
ใส่อะไรบ้างปะ ใส่หมวก ใส่โม่ง ใส่อะไรปะ
โอ้
ก็เหมือนเธออะ
โอ้
เธอก็ใส่โม่ง
เอาเหรอเสื้อสีขาว
อืม สีขาวเหมือนกัน
เออผมนำนะ
เหมือนชุดทหารหน่อยอะ ผมดำไม่เห็นผม กูว่ามันต้องมาแน่เลย กูต้องหลบก่อน มันต้องมาเลนกลาง เฮ้ย
เออ
อืม วิ่งผ่านหน้าเมื่อกี้เห็นอยู่
โอ้ โอ้
ถือจะกากแต่ก็ทำให้เราตกใจได้นะคะ ไม่อ้า
เฮ้ย
อีกแล้ว
รอพี่สองนะรอพี่สองเลย เออ
ตรงนี้เดี๋ยวมันก็จ้าอีกอะ นาย เราให้นายไปก่อนอะ นายเป็นลูกผู้ชายป่ะ เออ ไปก่อนเลย
แหมเฮ้ยตีตีตีไปก่อน
ตีตี ตี
ไปเลยแล้วกัน
มันจ้าซะเหลือเกินเออ
โอ้โอ้อ๋ออ๋ออ๋อวิ่งวิ่งวิ่งอ๋อโอเคข้างหน้านี้จะหลบยังไงนะ
วิ่งกันเลยทีเดียว เออ จะหลบยังไงอะ กระโดด เลี้ยวซ้าย
ตกใจละเราที่สาม
น่าจะไม่ตกใจนะ น่าจะไม่ตกใจ
วิ่ง
วิ่งวิ่ง
วิ่งวิ่งวิ่ง
วิ่งวิ่ง เฮ้ย แต่มันมีเสียงซาวใหม่เพิ่ม
แฮะ แฮะ เสียงเสียงฟินมากเลย แฮะแฮะแฮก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 
ไม่กลัวแล้ว เอ้ย แต่เสียวหลังเมื่อกี้
ปิ้งเออไปเถอะ
ปริง ไม่มีอะไรเกิดขึ้นรีบซ้ายชิดซ้าย
ชิดซ้ายชิดซ้าย
ตอนนี้จองตั๋วชิดซ้าย เอ้ยผ่านไปแล้วใช่ไหม
เออ ผ่านมา
<laughs> ผ่านไปแล้วนะฮะ
เย้ผ่านมาแล้วรอดแล้วครับเรารอดแล้วโจ๊กหัว
เราต้อง เย้โย อะไรอะ
โยก
กำแพงอะ ทำไงอะ
กำแพงซ่า ตีได้เหรอ
ดูรูแป๊บ โอ้โห เฮ้ย ฉันเห็นเสาด้วย หรือว่าเราต้องตีแล้วเราต้องข้ามไปเหรอ ยังไง หรืออย่าบอกนะว่าหมดแล้วแบบนี้
เออ เออ
มันจะเป็นอะไรที่น่ารักมาก
ไม่นะ ไม่นะไม่นะ
เราจะทำอะไรให้ดู
มันไม่ไม่ใช่อย่างนี้สิ
ไม่รู้ดิ เราจะไปรู้กันไหม เราไม่รู้
ค้างเบยอ่ะ
เออ ค้าง
อ้าว
อ้าว แสดงว่ามันจบแล้วแน่เลย
เออเอาหายค้างละ
หายแล้ว เราจะได้ทุบต่อ
<laughs> จะบอกว่าจบแล้วใช่ไหม
น่าจะใช่
แบบทำให้สะดุ้งที่ช่วงแรกๆเนี่ย
สวยไหม <laughs> ดูดิ
เดี๋ยวนะเติม้
เย มีการเติมด้วยนะ มันเบี้ยว นิดนึง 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 อ่า
แกะสลัก
อ่า ได้แล้วนะคะ
เฮ้ย
สวยเบย ทำอะไร
ทำบ้างทำบ้าง
<laughs> อ๋อ ทำบ้าง เอาหูไม่แนวเลยดูดิ ของเราสวยก็ตั้งเยอะ
<laughs> โอเคโอเคผมว่าจบแล้วแหละมั้ง
โอเค โอเค จบแค่นี้นะคะ
เดี๋ยวเราเจอไหม
หรือว่าให้เดิน เราให้เดินกลับไปเหรอ แล้วมันจะมีอีกเหรอ
นั่นดิกระสือ กระสือ
ก็ซื้อนะจ๊ะ
เอ๊ะแล้วพี่โดนพี่ขวัญเป็น
จ๋า
ไม่ใช่
อะไร
เมนใครเนี่ย
ของเขาเองอะ
เอ้ยติดเดินติดอะไรอ่ะเดินติดอะไรอะ เอ๊ะ
ติดอะไร
ไม่รู้ดิเดินติดอะไรไม่รู้
บั๊กมั้ง
นั่นดิ
บั๊กแน่นอน สงสัยแมปจะมีแค่นี้แล้วนะคะ บ๊ายบาย
เจอใหม่พาร์ทหน้าครับ
บายก่อน บายก่อน บายก่อน
ไปแจ้ไปแจ้ไปแจ้
จุ๊บ จุ๊บ
ไปแจ้ ฮึบ
<laughs> ให้จุ๊บ
อ่ะ
เออ โอเค บ๊ายบายค่ะ
เจอกันใหม่ part หน้าครับ